สร้างใส่นาคออกมา ระวังอย่าฝ่าโปยครับอย่าฝ่าโปยระวังนะครับมันอันตรายนะครับ
สร้างหลายครับ
คนหลายสร้างหลายนะครับมันเสียใจกันยาก อย่าเฝ้าโปยเด้ออย่าเฝ้าโปย ใจเย็นใจเย็น เอานาคหลีกออกไปนาคก่อนหลีกออกไปนาคไปก่อน อย่าเฝ้ายากครับอย่าเฝ้ายากขอความร่วมมือเท่าสร้างครับ เพราะว่ามันบ่าย 3 กว่าแล้วนี่ ออกไปเลยออกไปวันเลยไอ้สร้างจะไม่ได้ขึ้นนาคออกไปก่อน เอานาคมาเลยนะนาคสร้างที่ใส่นาคไปแน่ระบบกูกันเลย สร้างที่ใส่นาคไปเอาระวังครับระวังสร้างไอ้เด้อ สร้างง่ายนะครับมันจะเสียใจกันได้ยากระวังครับระวังอย่าเข้าใกล้มากาย เอาตะนาคไปเอาตะนาคไป บอกเอานาคไปพูดก่อนไปหาญาติพ่อปูก่อน โอ้ยจะบอกยากเราฟังจะว่านี่ลากมันท่ามันท่าจะว่ามันท่าเข้าเร็ว สั่งดีไซน์นาคออกมาก่อนเลยสั่งดีไซน์นาคออกไปหายาพ่อปูก่อน ออกมาให้หมดออกมาให้หมด ไปหายาพ่อปูก่อนเลยไปหายาพ่อปู สร้างที่บริษัทนาคไอออกมาตั้งนาพี่นารถแอร์พี่ เอามาเลยมาเลยออกไปก่อนเลย เอาพี่น้องกันระวังนะแม่เด้อ สร้างหลายคนหลายนะครับก็เสียใจกันได้ยากนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ สร้างเขาก็ นี่มาหลายหม่องนะครับบางหม่องตามเชือกอาจจะไม่เคยพอกัน เอาไปเลยครับนาคไปเลยครบทั้ง10 องค์ยัง นาคออกไปไปหาญาพระภูทั้ง10 องค์ ครบยังเบิดยัง นาคไม่มีบ่ เอาไหลพี่ มึงยังว่ามาหรอก เอาแอบไปก่อนเขานี่แอบไปกัน ไหนเลยอีกนาคไหนพระท่านออกมา นาคก่อนอยู่ไหนนาคก่อนออกมายัง เอาออกมาเหมือนก่อน ยังกับว่านาคก่อน เดินนายจะน้อยสร้างไหลนายว่าเหมือนกันว่าเหมือนกันไปนายอีกไปนายอีก ไปเลยเดินหน้าไปเลยสร้าง บอก มากันบ้านก็ต้องไปมันเร็ว เดี๋ยว ไหลไปอีก ช้างไหลไปอีก ไหลไปอีก ไหลไปอีก มันบ่เหมือนกัน เอาช้างที่ใส่นาคไปหาย่าพ่อปู่ก่อน หมู่ถ่าแล้ว หมู่ถ่าแล้ว ไปหาย่าพ่อปู่ก่อน ไปหาย่าพ่อปู่ก่อน เอาไปคารวะย่าพ่อปู่แล้วก็มาเลยเด้อ เราไปก่อนนะ เอารถตีน ตัวตีนไปเลย นั่นล่ะ ไหลออกมา ช้างไหลออกมา พี่น้องระวังนะเด้อ ญาติเงิน ระวังครับ ตีนช้างบ่คือตีนหมาเด้ ตีนแมวเด้ ระวังแน่นะครับ มันมาไกลเสียใจบ่ได้เด้ ระวัง ระวัง ตีนช้างสับหน้าขนคน น้อย เสียใจบ่ได้ เพราะว่า ระวัง ระวังครับ ระวัง ระวัง เปิดยังช้าง ว่าช้างคือไหลอยู่ในหนังแต่ละนี่ นาคแล้วก็มาเลย เดี๋ยวให้นาคออกคนช้างตัว บอกมันอยู่สวนทานให้นาคเอามาเลย ฮะ ไอ้ช้างผ่านคนตัวน้องมันสิได้ พ่อนาคแม่นาคออกหน้าช้างเลยเด้ พ่อนาคแม่นาค เอาพ่อนาคแม่นาคไปหน้าช้างเลย ให้มันแล้ว จะไปยังไปบ่ได้เด้ เอาช้างมาเลยครับ ช้างมาเลย เอามาออกด้านหน้าดนตรี หลีกทางให้นาคไปนำแน่เด้อ ช้างนาคไปนำแน่ เอาพี่น้องที่มาสนุกสนานในวันนี้ครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ ในการสนุกสนานในวันนี้เด้อ เล่นกันม่วนๆ เต้นกันม่วนๆ อย่ามีเรื่องมีราวนะครับ พ่อนาคทั้ง 10 ท่านนะครับ อุตส่าห์ใจดี จ้างมาให้พวกเราได้สนุกสนานกันในวันนี้ หวังนะครับ เป็นไงว่าลูกๆ หลานๆ น้องๆ หนูๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ คงจะบ่สร้างปัญหา ให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน อันงานนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีเรื่องมีราวกัน จะขออนุญาตปรับค่าหมอลำดนตรีรถแอร์ทีมออริโอนี้ ในราคา 34,000 นะครับ ถือโอกาสนี้ประกาศนะครับ ผู้ใดจับมีเรื่องมีราวในงานนี้ จับได้นะครับ ให้เสียค่าดนตรีรถแอร์ 34,000 บาทนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นนะครับ มื้อนี้สนุกสนานกันได้ บ่ต้องเลือกบ้าน บ่เลือกชั้นวรรณะ แต่ขอให้ม่วนๆ นำกัน เป็นคือพี่คือน้อง เป็นบ้านพี่บ้านน้องนะครับ เอานาคไปเลย นาคไหลไปก่อน บ้านตลาดเพิ่นว่ากับไอ้จานเทียนว่าบ้านร่มโพธิ์ร่มไทร มีอะไรกันสามัคคีกันเขาว่า เอานาคไหลมา นาคไหลมา เขาจะได้ให้ดนตรีเพิ่นเล่น พวกเต้นกันเต้นแฮงแล้ว ไหลมา ไหลมา อย่าฟ้าวหว่าน อย่าฟ้าวหว่าน ผู้ใดมักงานให้เพิ่นนำคนสร้างไป เอาเร็วๆ มันสิค่ำ มันสิค่ำ มันสิหมดเวลา ดนตรีก่อนได้ มัวซ่าบ่ได้เด้ เอาไหลไป ไหลไป สั่ง อย่าลืมนะครับวันนี้ผู้ใดจับผู้ใดได้ผู้ใดมีสั่งมันหายไปผู้อื่นต้องไม่เสียหายนะครับ เขาจะปรับ ให้ใจค่าดนตรีนะครับ เอาไหลไปก่อนตั้งไหลไปเลยครับตั้งไหลไปเลย ครับตั้งไหลไปเลยเพราะว่ามันอันกัน ให้นาคออกให้สร้างนาคออกนาไปเลยไหลหนาไปเลย สร้างนาคไหลหนาไปเลยครับพวกสร้างนะครับประสานงานให้แน่ ไหลไปไหลไปเดี๋ยวสร้างหยุดกระเทยปล่อยเพลงแล้วเตรียมเพลงสาวแหล่พยาบาลเพลงแรกเด้อ
งานสร้างสร้างหลายครับ
สาวแหล่บ้านหน้าขอเป็นเพลงแรก พยาบาลขอ บอกว่าพยาบาลขอว่าท่านผู้ใดบ่ฟังก็สร้าง ไหลไปไหลไปสาวแหล่บ้านหน้าเตรียมไว้เลยนักร้อง <laughs> หน้าข่อยอยู่ใส่ละข่อยท่านโมละ เอาหมดละเนาะเอา ยาวๆไปผมจะไปหนาสร้างใส่ละสาวแหล่ก็ได้เพลงแรกเด้อ สัญญานะสั่นพอใจเด้
เอาพี่น้องครับผมนะครับเสียงปรบมือดังให้นะครับคุณพ่อผู้ใหญ่เฮาเนี่ยครับทีมงานเจ้าภาพนะครับของเฮาทุกๆท่านครับพี่น้องเฮาชาวทาราชเนาะพี่น้องชุมพลบุรีนะครับฮักกันครับพี่น้องเอาบุญเอากุศลนำกันเด้ออยู่ด้วยกันจนถึง1 ทุ่มโดยประมาณครับมื้อนี้4 ชั่วโมงเต็มครับเจ้าภาพจัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องนะครับส่งความสุขต่อกับรถแห่ชิโร่หน่วยที่2จากอำเภอกุสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามต่อกันเลยกันครับ น้องแลน้องแล ส่งตามคำหอมอีกจังรอบครับ แหล่อ้อยต้อยแหล่สมหวังอลอดแหล่ปื้อปื้อแหล่ตีตี ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี ขอบคุณครับ โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีไอ้ขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮัก ให้สดใสยันแต่น้องคนดี ใจหรือตีว่าอายอยากจน คนบ่ มี ไอจะหาเงินทอง ไปขอแต่งถ้าดอกแพงไอพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวา โอ้ยอ่อนซ่อนนี่เนาะน้ำปลาตาหนอไม่ อันเติมผงชูรสจังหน่อยมาเนาะครับ มันสีนัวเข้ากันเลยเนี่ย แหล่แหล่ โอ้ยมันแมนว่าไง จังหน่อย โอ้โห คือสาวแหล่ลงวันสาวแหล่บ้านนา ตาวันเดือของน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญท้องเปล่งสีไอ้ขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สุขใส ตั้งแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่าไอ้ยากจน อุ่น บ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ แหล่
สตาร์ทรอบนี้กันแล้วกันค่ะ ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อยเลย สุรินทร์สุรินทร์ส่งเสียงหน่อยจ้า ยังไม่ได้ช่วยกับเราทีมมาแล้วนะที่สองนะฮะ คุณประสงค์อายคิดไปหอดดอกแดงหักแท้แต่ว่าอายบ่ส่งโอ้สวรรค์ให้รักวันเรื่องคำโทจึงได้กำหนดให้มาฮักแต่ละคนไปบอกเขาเอิญไอเป็นหอดยา เอายิ้มมาตกหลุมรักทางเดินอายกับเขารักกันมานานเนินลูกบาปเหลือเกินน้องก็เลยแย่ ลูกไรเดียงสาภรรยาก็น่า น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักราอายฮักแท้ผู้แก่ใจตลอดเวลาเราอยู่กันละช้าเพียงแต่หาทางตกหักบ่ลงน้องทำมาบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลงเกิดเถิดนะอย่ามาพะวง ได้คงได้แค่เป็นชุดตามใจ เศร้าเสดออายขึ้นไปกับพอดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เป็นหน้าแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลง ถึงแม้หากอายแต่น้องกลับมาบ่ลง